พ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับ มาพบกับผมอีกแล้วใน XZCH นะครับ
ครับผมเข้าได้แล้วครับ
เราก็จะมาเล่น ทีม SG เอ้ยทีม LBSG นะครับ นี่นะครับ
เข้ากันเลย เอาไอ้เหี้ย
เซิร์ฟเวอร์2นะครับ พวกเรากำลังเล่นเซิร์ฟเวอร์2
เข้าไปซื้อไปก่อนเลย
นี่ครับผมก็อยู่สีแดงนะครับบ็อกซ่าก็อยู่สีน้ำเงินนะครับพวกผมก็เปลี่ยนสายแล้วครับ
โ
อ้ พวกผมก็เปลี่ยนสายเป็นสายTNT แล้วครับ
เข้าได้แล้ว login แป๊บ
คุณเลียวทีวีกำลัง login นะครับ คุณเลียวทีวีไม่ถ่ายนะครับ วันนี้ไม่ถ่ายเลยครับ ไม่อัดคลิปนะครับโอ้
ไม่ชอบอัด
มึงต้องตาย มัน
อ้าวได้ยังเนี่ย
ได้แล้ว เอ้ยยังไม่ได้ ใส่รหัสไปเลย
ใส่จำได้อยู่
เออ
ได้แล้วอ่ะ
ยังไม่ได้
ได้แล้วเนี่ย
ไปเล่นเลย
ห้องไหน
ห้อง2
สอง เอา
นั่งไงมาแล้ว
เข้าได้แล้ว เอ้ย อยู่สีไหนเนี่ย
โอ้น่าจะแหลกน่าดูนะครับ
แหลกมาก
สีน้ำเงิน
สีอะไรครับ
สีน้ำเงิน
เหมือนกันเลย
โอ้โห ผมถูกลุมนะครับตอนนี้ ไม่น่าเชื่อ
เขียนได้ไหมเนี่ย
เราก็ออกแล้วก็ไปเล่นใหม่นะครับ
สีแดงประชากรน้อยมากครับตอนนี้
เอามันเป็นไรวะเนี่ย
HUB นะครับ
ไอเลือก
HUB
ไอเดียวก็ทีผมนะครับ
โอเคนะครับ
เดียวเลยนะเกินที่นะเว้ยอาจผมเอา
ผมออกมาแล้วนะครับ
ดูเหรอ
ไม่คุณเอสอาทีเอออกแล้วก็เข้ามาแล้ว
อือหืออือหือเธอก้อยเอ้ย
อยู่สีไหนเนี่ย
Block and Burn นะครับ ดูตรงเนี้ยดูตรงเนี้ยที่มันมีคำว่า T แล้วมันก็มี
ไม่ใช่คุณเอสอาทีเอ
ครับ
สีแดงคุณ
HUB
สีฟ้าครับ
ใกล้จะเริ่มหรือยังครับ ผม
ใกล้แล้ว
ออกมาแล้ว โอเคนะครับ ได้สีแดงเหมือนเดิมนะครับ โอ้สีน้ำเงินมีเยอะที่สุดเลยนะครับ
มาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ผมจะไม่ไปเอาของตรงกลางนะครับเพราะผมมี TNT
ไป ครับโอ้โห ได้ธนูอยู่ดีๆก็ได้ธนูอ่ะ งงแป๊บเลยครับ
โอเค
งงแป๊บ
สายธนูครับ
เอาสายธนูเหรอครับโหดจังเลยครับ
โหดมาก
ยิงเลยครับยิงยิง
ยิงได้ครับยิงได้ผมสายธนู
ลูกเอสซ่านะครับ
เห็นนะ
เห็นไหมนะครับลูกเอสซ่า
ผมเหมือนแต่งตัวเออหรือมากเลยตอนนี้
ผมก็ต้องใส่รองเท้าก่อนนะครับ
คุณจิ้นลิ่นอยู่ไหนครับ
นู่นที่ลินใครวะ
คุณเลยครับ เขียนชื่ออะไรไม่รู้ครับแต่ผมหมายว่าจิลลินเลย
<laughs> มั่วเลยครับมันเข้าไม่
ลืมไปเยอะ
ผมฆ่าทีมตัวเองครับตอนนี้โอ้โห
ได้ครับ เอา
โหดมากเลย
สีฟ้า
ทีมทีระเบิดใส่ทีมตัวเอง
ทีมเดียวกัน ผมก็
ก็
ระวังระวังคุณมีดาบไหม
ไม่มีแต่ธนู
เฮ้ยเล็งยิงคุณเอสซ่าเลย
เอสซ่าอยู่ไหน
ยังไงเล็งเลย
โอ้ ใครมาตีวะ
จริง
โอ้ shit shit man
เอ้ย ยิงถูก
ทีมเรากำลังรุมนะครับตอนนี้รีบวิ่งไปเลยครับ
ยิงถูกครั้งยิงอยู่ไปเลย เออสวยแล้วครับ
อ้าวทำไมตีไม่ได้อ่ะ
<laughs> กลับอีกครับทีนี้
เชื่อไหมว่าหลุดเชื่อไหมว่าหลุด
ไม่เชื่อ
หลุดให้กี่บาทเลย่
ไม สีเขียวรุม
ว้า
สีเขียวรุมอ่ะ
รู้สึกว่าผมจะหลุดครับ
หลุด
สีเขียวรุมอ่ะ
หลุดแน่ครับ
ไม่รอดแน่ ไม่จริงมันไม่จริง
สีเขียวลุมผมไหม ผมตายยัง
ตายแล้ว
ไม่
ตาย อ่ะเข้ามาแล้ว
ก็ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าหลุดครับ
หลุด
โอเคนะครับ เราก็จะกลับมาแล้วนะครับ เราก็จะเล่นกันเลยนะครับ
ห้องไหนห้องไหน
ผมก็เพิ่งล็อกอินนะครับ
มีสองห้องมีสองห้อง
เอาเป็นห้องสอง
ห้องสอง
อันที่สอง
อ่ะห้องสองเข้าแล้ว
สีเขียว
ยูดแป๊บนึง ลืมล็อกอินแป๊บ
อ้าว ผมสีแดง
แป๊บหนึ่งนะครับ ผมสีแดง
ผมสีแดง
โอเคเข้าไปฮะ
คุณเดียวเอ้ย คุณบ็อกซ่าสีอะไรครับ
ผมสี
น้ำเงินเหรอ
น้ำเงินครับ
ผมสีแดงอ่ะแยกแล้วครับทีนี้เอ้ย
ผมสีเขียวผมออกมาแล้วครับ โอ้ ก็อาจจะเต็มนะครับ
มาแล้ว
ผมชอบเสียงแบบนี้เลยครับ
โยโยโย let's go
เย้สีน้ำเงิน
ไทย
เฮ้ยใครไทยใครไทย
คุณเลียวทีวีคุณออกไปเลยครับ
นึกว่าไม่มีไทย
ไหนไทย
ไทย
ไหนคนไทย
ไทย
ไหน ไหนไทย
คนไทย
ไหนคนไทยไม่เห็นมีเลย
มีอยู่เห็นแล้ว
คนไหนยังไม่เห็นเขาพิมพ์เลย
คุณเดี๋ยว เลื่อนดูก่อนอ้าวเลื่อนไม่ได้นั่นไง
ไหน
นั่นไงเราไทยเนี่ย
ผมสีแดงแล้ว
เห็นไหมเนี่ย
สีแดงครับ
สีแดงเหมือนผมเลย
ผมก็สีแดง
เอาเหรอ
เอ้ยไม่ใช่
สีน้ำเงิน
เออชิต เดี๋ยวผมออกเลยนะครับ
บ็อกซ่าสีไหนเนี่ย
ผมจะกล้าเสียง แล้วเล่นคนเดียว
สีแดงมี6คน
สีน้ำเงินเหมือนเดิมวะ
สีน้ำเงินเอา6คน
ขอนแก่นครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ ก็มาแล้วนะครับ 30 วิแล้ว ผมก็สีน้ำเงินเหมือนเช่นเคย
สีน้ำเงินมีแค่5คนเอง
เออจริงด้วย
สีแดงมี7สีเขียวมี8ไม่จริง
มีคนอายุ11ด้วยครับ
ไหน
อาจจะเป็นเพื่อนคุณเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าต่อไปคุณเดียวก็จะต้อง11
ผม 11 จะ 12 นะครับใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ
เฮ้ยจะเริ่มแล้ว
ผมจะ block and burn ให้ดูนะครับ
เอากล่องหาย เอามาผิดท่าไปแล้วครับ ผมครับ
คุณมีธนูไหมครับ
โอเค
โอ้ไม่จริง ผมเห็นใครก็ไม่รู้
ผมจะ block and burn ตอนที่คนมีเยอะๆนะครับตอนนี้
โอ้สีเขียวมารุมผมครับตอนนี้
โอ้ยชีวิต
ไม่จริง
ต้องจะ block and burn
แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับเราก็ตัดคลิปมาแล้วนะครับ
เออตาย
ฮะ
What the fuck
โอเคครับ
โอเคนะครับผมเปิดแล้ว ผมจุด TNT แล้วนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับถ้ามีเสียงแทรกนะครับ
ไม่รู้เสียงหนังอะไรก็ไม่รู้ครับ เสียงหนังแล้ว
โอเคนะครับผมจะไฟกับขวานเพชรครับ ใครจะชนะใครจะแพ้ครับ
ไฟดับ ไอ้บ็อกซ่าทำไฟดับ ร้อนชิบหายเลยตอนนี้ ไฟดับจริงไหมเนี่ย
ไฟดับ
จริงไหม
ไฟดับหรือมึงปิดไฟ
ไฟดับเหรอ
โอเคนะครับตอนนี้ได้ขวานเพชรมาแล้ว
กูค้างเลยว่ะ ไฟดับค้างเลย
ไฟดับไฟดับไฟดับใช่ไหมคะ
เปิดไฟดิ
ไม่ใช่ไฟดับ
ไฟดับจริงเหรอ
ไฟดับ เออไฟไม่ได้ดับ
เอา
ถ้าไฟดับเนี่ยก็ต้องหลุดแล้วดิ มั่วชิบหาย โอเคได้ธนูของคุณเลียว มาด้วยนะครับ
เอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้โหสีเขียว โอ้โหสีเขียว มาเต็มเลยครับ
ทับอะไรนะ มันค้างอยู่ข้างบนเนี่ย
แฮปปี้ HUB ก็ได้ครับ
โอ้ ย
SUB อ่ะ ทับแล้ว
เซิร์ฟที่2นะครับ
มาเซิร์ฟ2นะ
โว้ย
จัดให้
เซิร์ฟที่2ครับ
2 2เอาไอ้เหี้ยครับ
เซิร์ฟที่2ผมได้อยู่สีน้ำเงินครับ
เอารอผมก่อนมันค้างอยู่เอาคนทำไมไม่เดินได้ อ๋อนี่ไง
รีบไปครับ
แป๊บนะครับแป๊บ
เราก็มีขนมมากินเต็มกันเลยนะครับ อนาถนี้เอา กินขนมแป๊บ
โอ้ชีวิตนะครับ
ผมมายังถุงเลยครับ
ไปก่อนเลยครับ พับอีกก่อนมันค้างครับ
ไม่ขอทีปกดิน
แป๊บนึงนะครับ
เอาเซิร์ฟอาที่หนึ่งนะครับ
ที่ 2ผมเข้าแล้ว
มา
หัวข้อที่หนึ่งครับ
ไม่เป็นไรครับข้อที่1ก็ได้ครับ
เอา
คุณบล็อกได้อยู่สีอะไรครับ
ผมเข้าไปไม่ได้ว่ะ
อยู่สีแดงครับ
ล็อกอินยัง
ล็อกแล้วไง
ผมอยู่สีน้ำเงินครับ
เอาล็อกไหนก็ได้
เดี๋ยวผมกลับไปสปาเอง
ก็จะตัดคลิปไปตอนพวกเราหาเซิร์ฟได้นะครับยุ่งยากมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้คนเดียวทีวีถูกจีบอยู่นะครับ
อ๋อสวยแล้ว
ก็เห็นมาสักพักแล้วครับ คุณไทยเหมือนกันครับไทย
ใช่เหรอ
วิธีเห็นไง
กลับสปาแล้วโอ้ยทำไมมัน เอานี่ไง
เขาไทย
ไทยเหรอ ผมไปไม่ได้ออกเข้าใหม่มัน
โอ้ยทำไมไม่ให้ขนมเขาเลย
เอาไป
หลุดหมดเซิร์ฟปิด
รุด
เซิร์ฟปิดเหรอ
ใช่
จริงไหมเนี่ย เซิร์ฟปิดเหรอ
เซิร์ฟปิดเปิดใหม่
HG 86เปิดแล้ว
จริงอ่ะ
เออ
เดี๋ยวค่อยไปเล่น ก็แป๊บนึงนะครับ
นะครับ
ก็เข้ามาแล้วนะครับ
ครับ ไม่ได้ยินเสียงในตาร้องเพลงมันร้องมั่วชิบหายเลยนะ เฮ้ยผู้หญิงคนนั้นมันหายแล้วเออไม่เป็นไร
นั่งอยู่หลัง
พูดว่าคิดเธอจริงใจจะขาด
เดี๋ยวแป๊บนึงล็อกอินแป๊บ
บล็อกได้ล็อกอินยัง
ล็อกอินแล้ว
เข้าอะไรห้องไหนห้องไหน
อันที่หนึ่ง
ห้องนี้
สีแดงว่ะ
เต็มแล้วเหรอ
สีฟ้าเหรอ
โอ้ค่ะนวนคร แล้วค่ะ
ได้สีอะไรอ่ะ
ได้สี
เฮ้ยขออีกหน่อยขออีกหน่อย
ผมได้สีเขียว
โอเคตอนนี้แยกสีกันนะครับ
ด่านรถเหรอเนี่ย
สีน้ำเงิน
สีเขียวอ่ะ
คุณเอส
คนเดียวทีวีก็ออกไปเปลี่ยนใหม่
ไปครับสีเขียว
เหลือเวลาเหลืออีก1 นาที30 วิ
ตัดคลิปนะครับตัดคลิปไปตอน30มาแล้วนะครับ30 วิแล้วจนเลยแล้วก็จะเริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วเอา
อ้าวทำไมไม่ได้ของ
เอา ของผมก็ไม่ได้
ทุกคนตอนนี้งงกันหมดเลยนะครับว่าทำไมไม่ได้ของ
ไปก็แล้วนะไอ้พวกข้าขโมยของเหมือนผมเลย เอาของเหมือนผม
คุณจะบล็อกแอนด์เบนได้หรือไม่กดติดตามตอนต่อไปโว้
ไอ้ห่า
ใครวะเนี่ย เน็ตผมกากมากเลยตอนนี้
หายเข้ามา เข้ามา
นี่มันตีกันได้แล้ว
ผมก็ไม่มีรองเท้าใส่นะครับตอนนี้
โอ้ ไอ้เหี้ยสีฟ้าลงสีแดงคนเอาโอ้ยไอ้เหี้ยตาย
อ๋อทีนี้สีฟ้า สีฟ้าตรงนี้นะครับหมาหมูชิบหาย
ใช่สีฟ้าเหรอครับ
สีน้ำเงินครับ
ผมสีฟ้า
ตกลงว่ามันเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้าวะ
อ้าวหลุด โอ้ไม่ได้หลุด
กากนี่ล่ะ
เอาในที่สุดแล้วครับ
บ็อกซ่าตายนะครับ
ไม่ได้ตาย
ทำไมขึ้นชื่อว่าตาย
ยอ
โอเคนะครับเจอ
ได้ของเหล็กทั้งตัวเลยนะครับ
โอเคนะครับผมก็เจอทีมตัวเองแล้วสวัสดีสีเขียว
บุกเลยสีเขียวบุกสีเขียวเลยครับ
ไม่ครับอันนี้เหี้ยตาย ใครฆ่าวัว
ทุกคนผมไม่ได้ฆ่านะครับ ผมเป็นศัตรูกับสีเขียวโคตร
ก็เจอเสาไฟนะครับโอ้โห
ตอนนี้นะครับอยู่การปานนักเลงนะครับเหมือนกับยูซี
แป๊บนึง แบตผมก็เหลืออยู่แค่ 0% โอ้รอเล่นครับ เอาสีเขียวเดินผ่านไปตอนไหนวะ
อ้าว นี่เราความใหม่เนี่ยแท้
สีแดง เยอะสุดนะครับตอนนี้
สีเขียวเอ้ย
สีแดง สีฟ้า
สีน้ำเงินเหลือ5คนนะครับตอนนี้
นะครับสีเขียวกำลังถูกลุมนะครับ
สีเขียวคนหนึ่งกำลังถูกตามล่าด้วยผมกับเพื่อนนะครับ
โอเคตอนนี้นะครับ สีเขียวเหลืออยู่
โอเคนะครับสีเขียวเหลืออยู่คนเดียวแล้วครับ
สีเขียวต้องแพ้ก่อนแน่
ไม่ทีมชนะ
ทีมคนเดียว ตอนนี้ก็จะจบเลยนะครับ
นั่นไงสีแดงนั่นไงสีแดงไปบุกสีแดงเลย
ตามมาเพื่อน
หาจีบ รอ ตอนกระทั่งรอเพื่อนต้องหาจีบสาวแป๊บ
เอาเพื่อนผม หนีเร็ว ไปหาเพื่อนๆคนอื่นเร็ว
ใคร โอ้ตอน
ตอนนี้นะครับสีเขียวล้มละลายกันไปหมดแล้วนะครับ
ผมไม่เล่นแล้วไปก่อนแบตหมดแล้ว
แบตผมก็เริ่มจะหมดแล้วเนี่ย
แบตหมดแล้ว เหลือแค่ 3%
วิ่งตอนนี้นะครับเราต้องวิ่งกับวิ่งอย่างเดียว
พวกคุณบ็อกซ่าอยู่ไหนไม่รู้นะครับตอนนี้แบตผมเหลืออยู่
แบต
8% ละ
อ้าว
ไม่
เจอสีแดงคนหนึ่งครับโอ้โห มันไปเจอได้แป๊บหนึ่งนะครับ กลับมานะครับ โอ้โหสีแดงมากันเต็มเลยครับผมจะไปลุยกับสีแดงเพราะผมมีดาบเหล็ก
ผมเจอแล้วเดี๋ยวผมไปเอาก่อน เล่นนะครับตอนนี้
อือหือ อือ ตีมั่วเลยครับตอนนี้ยกแก๊งตีกันครับโอ้ ยกแก๊งพากันไปตายแล้วครับ นี่นะครับผมก็จะเริ่มจะตายแล้วครับโอ้โห
วิ่งนะครับตอนนี้
ตายแล้วครับโอ้โหก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
อ้าว